เดี๋ยวไปลองขับนะครับ เช็คช่วงล่างนะครับเบรกคลัตช์แล้วก็เกียร์แล้วมาสรุปเลยนะฮะว่า Ford Ranger คันนี้บนราคา หกหมื่นห้าพัน มันน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ Ford คันนี้ ชุ่มเลยนะมันไม่ได้เย็นแบบธรรมดานะนี่คือมันเย็นฉ่ำเลยนะฮะและกำลังเครื่องยนต์นี่คือต้องบอกว่า <laughs> ไม่ได้แย่เลยนะครับ คือแบบกดออกพรวดออกพรวดเลยอะนะครับเครื่องยนต์ยังดีอยู่เลยอะ สำหรับคลิปนี้นะครับมีแฟนเพจโทรเข้ามาสอบถามกับทางช่องตำรารถเยอะนะฮะมีคนสนใจ Ford Ranger คันนี้นะครับเนื่องจากว่าราคาที่เจ้าของตั้งขายไว้เนี่ยแค่ หกหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับคือราคามันค่อนข้างได้นะฮะอยากจะรู้นะครับว่าสภาพตัวรถเนี่ยมันเป็นยังไงพร้อมใช้หรือเปล่านะครับบนราคา หกหมื่นห้าพัน เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันได้ปี ศูนย์หก นะครับเป็นเครื่อง common rail แล้วอีกตั้งหากนะครับถ้าสภาพมันเป๊ะพร้อมใช้นะครับผมคิดว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าซื้อนะครับก็ตามนั้นนะแฟนเพจขอมาเยอะเหลือเกินเนาะโทรเข้ามาคุยนะอยากให้ทางช่องตำรารถเนี่ยรีวิวอย่างละเอียดให้หน่อยนะครับว่ามันพร้อมขนาดไหนอ่ะว่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยจากภายนอกนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากมายนักกันนะฮะก็เดี๋ยวคลิปเนี้ยละเอียดเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้เริ่มจากฝากระโปรงนะครับนี่ฮะบางๆแก้มขวาคือดำเดิมโรงงานนะดำๆเทาๆนะสำหรับคันนี้นะครับกลางหน้าโอเคไฟหน้ากันชน แก้มบางนะครับประตู บาง เฮ้ยเนื้อสีนี่คืออุ้ยได้จัดอะดูดิ แล้วต้องบอกอย่างนี้นะฮะไม่แย่เลยนะครับสำหรับ Ford คันนี้นะครับเนื่องจากว่าภายนอกนี่คือแบบต้องบอกว่าไม่มีตำหนิชนหนักบุบใหญ่ไม่เห็นนะครับคือก็ออกดำๆเหลือบๆนะฮะแล้วก็ทางด้านหลังโอ้โหบางจัดๆเลยอะ เนี่ยครับนี่ก็บางนะครับคือคันนี้นะครับผมดูจากคลิปที่แล้วเนี่ยสันนิษฐานไปแล้วนะครับว่ารถเขาเนี่ยไม่น่าจะมีชนหนักบุบใหญ่อะไรเงี้ยนะครับคือต้องบอกว่าเป๊ะจริงนะสำหรับภายนอกคันนี้นะครับแทบจะไม่มีตำหนิใดๆเลยนะครับกับ Ford Ranger คันนี้ก็จะมีแค่จุดเดียวนะครับตรงนี้ครับตรงโป่ง นะครับรอยบุบตรงนี้จริงๆอ่ะดันออกมาผมว่าก็หายแล้วเนี่ยมันนิดเดียวเท่านั้นนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับแล้วนอกนั้นคือสีทั้งคันเนี่ยมีประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะฮะส่วนทางด้านภายในนะครับอย่างคันนี้เนี่ยเป็นกระจกมือหมุนนะครับแผงประตูโอเคนะไม่บวมคอนโซลก็ไม่มีบวมนะครับหน้าปัดเดินไมล์นี่น่าจะใช้ได้ทุกจุดนะครับแล้วก็แอร์เย็นนะเห็นเจ้าของแจ้งไว้เมื่อคลิปที่แล้วยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับเบาะที่นั่งนั่งคนขับนะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับเบาะคนขับก็เดิมโรงงานแบบนี้นะครับไม่มีชำรุดนะครับ Open Cab นะครับบอกได้เลยว่ากึบมากนะครับนี่ฮะโคตรกึบ ไม่มีกระพือนะครับไม่โยกไม่สั่นไม่คลอนนะครับ ไงฮะเนี่ยน็อตเดิมโรงงานอย่างนี้เลยนะฮะ ที่นั่งแคปก็ไม่แย่นะครับนี่ฮะ สมราคาครับหกหมื่นห้านะครับดูสินะครับภายในเนี่ยคือมันแค่ ล้างทำความสะอาดผมคิดว่าน่าจะโอเคนะครับเพราะว่ามันไม่มีตำหนิอะไรเลยนะเบาะก็ไม่ได้ขาดนะครับแค่มันดูแบบโทรมตามการใช้งานเฉยๆนะครับคอนโซลแผงประตูทุกอย่างเนี่ยคือมันพร้อมใช้หมดเลยนะครับไม่แย่เลยนะสำหรับภายในคันนี้ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมมองว่า Ford คันนี้น่าซื้อนะครับเนื่องจากว่าช่วงล่างเนี่ยมันค่อนข้างพร้อมนะครับ หาจุดชำรุดไม่เจอเลยนะครับแชสซีนี่คือสวยมากนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ พวกเพลากลางเพลาขับด้านหลังนะครับแหนบโช้คนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวฝากระบะที่ยึดกับแชสซีนะครับไม่มีสนิมนะครับมีแค่คราบฝุ่นแดงเท่านั้นเองนี่ฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฟอร์ดคันนี้แต่ว่าไม่มียางอะไหล่นะคันนี้เนี่ยฮะ โอเคครับเบื้องต้นจากสายตานะครับที่ดูๆเนี่ยผมมองว่าช่วงล่างก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรส่วนทางด้านห้องเครื่องครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับก็ไม่แย่อีกเช่นกันนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วผมก็ส่องมาแล้วนะประมาณหนึ่งนะครับมันไม่มีเขาเรียกอะไรตัดผุเชื่อมนะครับแล้วก็สนิมนะฮะนี่อย่างน็อตแก้มดูสิฮะรถใช้งานมาตั้งกี่ปีด้วยน็อตแก้มยังคมอยู่เลย นะครับ สมด้านในก็โอเคไม่แย่นะฮะ นี่ครับเพจเดิมโรงงานฝากระโปรงหน้านี่ก็เดิมโรงงานนะครับไม่มีตำหนิอะไรเลยอะนะฮะ mark เดิมตะเข็บเดิมขอบเดิมแบบนี้นะครับด้านขวานะครับดูน็อตแก้มดินะ คมจัดเลยนะฮะเนี่ยครับไม่เคยทำนะฮะ คือถ้ามันบางขนาดนี้เนาะ นะครับแล้วก็เครื่องด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail แล้วรุ่นนี้น่าใช้มากๆนะครับอัตราเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะสำหรับเครื่อง Ford Ranger หรือว่า Mazda บี ที ห้าสิบ นั่นเองนะครับบล็อกเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้ดีอึดไม่จุกจิกด้วยนะครับ นี่ฮะแล้วไม่มีเยิ้มนะครับแห้งๆอย่างนี้เลยนะฮะมีแค่คราบฝุ่นแดงอย่างที่ผมบอกไปครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับเนี่ย แต่ว่าไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะหัวหมูก็เกลี้ยงนะครับ ซีลเซิร์นไม่มีแตกนะฮะดูสิ ไม่แย่ไม่แย่นะครับบนราคาหกหมื่นห้า นี่ฮะดูนะหัวหมูข้างล่างเป็นไงฮะ นี่ครับ คือจริงๆผมก็อยากรู้อยู่เหมือนกันนะครับด้วยความที่ว่าราคามันได้นะหกหมื่นห้าแล้วถ้าเกิดคนที่แบบสนใจอ่ะรถกระบะเอาไว้ใช้งานนะครับแล้วงบแบบหลักหมื่นเนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและทางเลือกที่ดีเลยทีเดียวนะครับถ้าไม่ได้แคร์อะไรมากมายว่าเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองนะครับถ้าคิดแค่ว่าซื้อมาใช้งานนะครับแล้วมันใช้ได้เป๊ะนะครับไม่ต้องไปเก็บไปทำไปซ่อมเนี่ยผมก็มองว่ามันน่าจะคุ้มอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Ranger คันนี้ลืมไปเลยนะครับก่อนจะไปลองขับนะครับเรามาดู action เครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนาะทุกความชัวร์ไม่ใช่แบบคือถ้าเราไม่เช็คกันนะฮะแล้วเราไปขับมันเกิดอุบัติเหตุกลางทางเนี่ยมันจะแย่นะครับก็ต้องประเมินไว้ก่อนเนาะอย่างเบื้องต้นตอนนี้นะครับที่ได้ยินเนี่ยคือมีเสียงสายพานดังอย่างเดียวนอกนั้น action เครื่องยนต์เนี่ยคือปกติเดินเรียบตามสไตล์ของเขาเลยนะครับสำหรับเครื่องบล็อกนี้นี่ครับมันจะมีเสียงสายพานอิดอิดอิดดังแค่นั้นเอง ไม่แย่นะครับสภาพเครื่องยนต์ประมาณนี้และ action ประมาณนี้นะ โอ้โหเป็นไงฮะ แล้วที่สำคัญนะครับเครื่องไม่ไอไม่ควันเลยโอ้โหเครื่องแน่นจัดเลยอะฟอร์ดคันนี้โอเคฮะเดี๋ยวไปลองขับนะครับเช็คช่วงล่างนะครับเบรกคลัตช์แล้วก็เกียร์แล้วมาสรุปเลยนะฮะว่า Ford Ranger คันนี้บนราคา หกหมื่นห้าพัน มันน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ Ford คันนี้ ชุ่มเลยนะมันไม่ได้เย็นแบบธรรมดานะนี่คือมันเย็นฉ่ำเลยนะฮะและกำลังเครื่องยนต์นี่คือต้องบอกว่า ไม่ได้แย่เลยนะครับคือแบบกดออกพรวดออกพรวดเลยอะนะครับเครื่องยนต์ยังดีอยู่เลยอะแต่ว่า ตอนนี้จากที่ขับนะครับปัญหาหนึ่งที่ผมพบเจอนะครับคือเออเขาเรียกอะไรอะเบรกมันลึกไปหน่อยอะคันนี้นะครับเบรกลึกลึกกว่าคัน ดีแม็ก อีกอะนะฮะโอ้โหเสียดายนะครับคันนี้เบรกลึกไปหน่อยเนาะตำหนิหนึ่งแล้วถ้าเกิดเบรกมันนึบกว่านี้นะครับผมว่าโอ้โหโคตรคุ้มอะเพราะว่าคลัตช์นะครับคือบูทเกียร์แน่นมากๆนะครับไม่มีโยกไม่มีคอนนะครับแล้วก็โอ้โหกำลังเครื่องยนต์ขนาดนี้คลัตช์อย่างนี้จับดีจัดเลยนะฮะนี่ครับตีอย่างเดียวนะตอนนี้ที่ขับนะครับเบรกลึกนะครับส่วนช่วงล่างก็ไม่แย่นะครับมุมนี้อาจจะไม่ได้คมมากนะครับแต่ก็ไม่โยกไม่สั่นไม่คอนนะครับแหลกไม่มีเสียงดังเลี้ยวสุดไม่ดังนะครับก็ไม่แย่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่กินซ้ายกินขวานะฮะสำหรับคันนี้เอาเป็นว่าผมขอสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับกับ Ford Ranger ปี ศูนย์หก เครื่อง สองจุดห้า ความเร็วคันนี้นะสำหรับผมนะครับภายนอกเนี่ยคือพร้อมใช้นะครับไม่มีตำหนิบุบหนักชนใหญ่แต่อย่างใดนะครับภายในก็ไม่มีขาดไม่มีปะไม่มีผุนะครับไม่มีชำรุดแอร์เย็นไฟฟ้าทางคันใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนช่วงล่างนะครับขับได้ปกติมุมเลี้ยวปกตินะครับเลี้ยวสุดไม่มีดังนะครับช่วงล่างไม่มีงอแงตึงเปี้ยเลยนะครับกับฟอร์ดคันนี้ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์โคตรดีเลยนะครับแล้วก็เกียร์บูทเกียร์แน่นจัดๆคันนี้คลัตช์จับดีนะครับข้อเสียหลักๆนะครับตอนนี้ที่ผมจากที่ไปรีวิวมานะคือเบรกนะครับเบรกมันเอ่อเบรกลึกไปหน่อยแต่ไม่ใช่ไม่อยู่นะอยู่แต่แค่มันเบรกลึกไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะกับฟอร์ดคันนี้แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเอ่อรางนะครับรางเบาะของคนขับนะครับรู้สึกว่าจะติดเดี๋ยวต้องให้เจ้าของเขาแก้นะครับมันปรับไม่ได้นะครับยากจัดๆเลยนะครับก็น่าจะเป็นส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับสำหรับจุดนี้ก็ที่เหลือนะครับอยู่ที่ผู้ชมผู้ฟังนะครับจะพิจารณานะครับกับ Ford Ranger ปี ศูนย์หก คันนี้บนราคา หกหมื่นห้าพัน สภาพตามที่รีวิวทั้งหมดเลยนะครับก็รีวิวให้แล้วสำหรับใครที่ขอกันมาอยากดู Ford Ranger ราคา หกหมื่นห้าพัน นะครับว่ามันขับใช้งานได้ปกติไหมก็ตามนี้เลยตามที่รีวิวนะครับตรงไปตรงมายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ยังไงต้องลาไปก่อนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ